มึงบิลลี่ยิ้มใส่ ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระสักที
รู้สึกมีอิสระ
ทำไมกล้องเป็นอย่างนั้นจ้า
เชี่ยหมดโตชาบูเลย
ไหน
โตตีเนาะ
วันนี้ไม่ได้จะมาล่าผีนะคะมันแดกชาบู ส่วนอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะคือเรื่องแบบแพ็กเกจถึงทำการกินอ่ะอันนี้คือแบบว่ากินถึงฝันกินถึง
บวกทงบวกทง
มึงพูด
ตาย
ถ้าสมมติเราเล่นแบบเนี้ยแล้วชนะยี่สิบสองรอบเราจะขึ้น leaderboard กันเลยนะ
จริงเหรอ
ขึ้น leaderboard
มึงอะต้องให้ได้ยี่สิบสามรอบดิ อุ้ยเริ่มแล้ว
อุ้ยน่ากลัวจังอ่ะ
ยัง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 
อ้า อุ้ยใครไว้ใส่ตกใจหมดเลย มึงมึงหยิบไม้กางเขนเอาใหม่ดิ พี่สาวเด้
สี่พันบนสี่พันบน
สี่พัน bundle อีกแล้วไอ้พวกเกมเชียเนี่ย
อย่าลืมซื้อเสื้อนั้นทุกคนมีหลายลายให้เลือก
พ่อผมเกลียด
ใช่จ้ะถ้าไม่ซื้อนะคะเราจะเอาไม้นี้นะคะไปทำอะไรอยู่ทำไมนี้ไปทำอะไร
ฟาดหน้ามึงจะ เฮ้ยต้องใช้กุญแจอ้าวเขาให้พวกกูมาไล่ผิดแต่ไม่ให้กุญแจบ้านกูว่า
ฟาดแม่งเลยเดี๋ยวแม่งก็หายไงกุญแจเชียนะฉันควรที่จะใช้ไม้กางเขนที่ป่าช้าอ๋อเข้าป่าช้าคือทุบแม่งเลยจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวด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 
อีติ อีอีอีติโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีติ
อุ้ย
อุ้ย
ปีโสเฮีย
อุ้ยศพออกเป็นกุญแจ
มึงก็เป็นกุญแจที่แบบ
ไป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 
ทุนต่ำอะมึงกุญแจแบบโลโก้โรบล็อก
เออ
ไม่ไม่อยู่ทำไมอีกกล้อง
อุ้ย
อุ้ย
มึงมึงอุ้ยใคร
มึงมิเตอร์อุ้ย
เมเทอร์
หันมาเห็นหน้าหมิวแล้วกูตกใจกับผีเมื่อกี้ ลูกของฉันป่วยมากช่วยด้วย
โอ้ยมีไก่หนึ่งน่องกูขอโอ้ยสวดสวด
อุ้ยมึง
อุ้ย
อุ้ยมีไก่มีผีสิงอยู่ในไก่
โอ้ยมีมีคนสิงมีคนสิงมีคนสิง
โลโลนาโลนาลิซา
อุ้ยมีตู้ด้วยมีตู้ด้วย
ตื่นเต้นจังเลยมีตู้ด้วยแบบนี้ อุ้ย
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 ปี
ปิด
อี
พา
ปา
เตอร์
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 พาเตอร์สวดได้ป่ะอ๋อไม่ใช่คน
อุ้ย เออ
คุยก่อนเขาอยู่ในห้องใต้ดินเพื่อจะได้ให้เขาปลอดภัยเฮ้ยมึงมีชั้นนี่ด้วยของเล่นเปล่าสวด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 ก่อน
สวดสวดสวดแล้วคนเอี้ยอะไรเอาหัวกะโหลกมาวางไว้ในบ้านเนาะ
สวดสวด อุ้ย กุญแจใต้ดิน หลวงพ่อไหวไหม
ไป
เฮ้ยนั่นไง
เปิดไฟก่อนเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟอุ้ยนี่ไง
เออ
อุ้ย
ลูกชายคนนี้
อิติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัม
มาละห้างตามมาครับ
พ่อของมึงพ่อของคุณบอกว่า
พ่อฟังนะเป็นเป็นห่วงมากเลย
ครอบครัวของคุณน่ะเป็นห่วงคุณมากเลยนะฉันเลยมาช่วยเธอไงบิลลี่หันมาสิ
อุ้ย
เฮ้ยสวด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
สวดสวด
อะไรสวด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 
โซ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  โซโซอิติปิโสอิติปิโสอิติปิโส
สวดสวดสวดอีติปิโสอีติปิโสบิลลี่บิล
สวด
โอ้ยโอ้ย
ลี่บิลลี่บิลลี่บิลลี่
บิลลี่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 
บิลลี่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 
บิลลี่บิลลี่บิลลี่
บิลลี่
ปัดเป่า
บิลลี่บิลลี่
เออโดนโดนพวกกูแน่พวกกูกระหน่ำสวดพวกกูกระหน่ำสวดเลยมึง
นี่ ทีนี้มันถึงตาฉันที่จะทำอะไรพวกแกแล้วนะ อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึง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 กูกูกู
เอ้ยเฮ้ย
มึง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 เอ้า
อุ้ย
บิลลี่บิลลี่
ยิ้ม
มึงมึงมึง
อุ้ย
ว้าวอีติอีติอีติปิโสอีติปิโส
มึงมึงบิลลี่บิลลี่
อิติปิ
อีติ
ไอ้ไม่สวย
โสอิติปิ
ปิโสอี
ไม่สวย
โสอิติปิ
ติปิโส
ไม่สวย
โสอิติปิโส
อีติปิโส
อุ้ย บิลลี่ โอ้พระเจ้า
อิติปิเฮ้ยไล่ไล่ไล่คลิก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 อิติปิโส
พวกเราต้องหยุดบิลลี่ มีกุญแจ <laughs> กูชอบความมาทำอะไรก็ได้กุญแจมา underground คือน่าจะไปข้างนอกบ้านหรือเปล่า
มันไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ยากนะเนี่ยว่าไม่
เออ
อ้าว
ได้
ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก
แล้วกุญแจไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ฉันเพิ่งหยิบมา
ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วไขประตูนะ
อ๋อน่าจะประตูเมื่อกี้มันอันนี้มันล็อกไงประตูเนี้ยบิลลี่ไม่ให้ออกไง
เออ
อ่าบิลลี่ต้องไปบอกพ่อมันวะ
เออ อุ้ยมีรอยมือตรงนี้ด้วย
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮียพ่อโหงไอสัตว์
อ้าว
เฮ้ยอิติอิติปิโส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 
ไอ้ที่พี่ตัวไอ้ที่พี่ตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ผีเหรอ
ผีพ่อ
มันมีต้องมันมีกุญแจกุญแจหนึ่งอ่ะ
ชั้นล่างแล้วแบบชั้นที่แม่ตายอ่ะ
เออ
เออเออเออ
ไม่
แม่ตายยังวะ
ยังยังไม่ได้เห็นแม่แต่แม่กูบอกแล้วแม่ตายเลยกู
ดู รู้ชะตา
แต่
ตรงนี้เลย
นี่ไงในห้องห้องเนี้ย
มันล็อกมันล็อก
เฮ้ยแม่ตายอิติปิโสอิติปิโสอิติ
นี่ไงแม่ตาย โอ้ยติปิโส
แม่ตายอีตีปีโซอี
ปิโสอิติปิโสอิ
ติปิโสติปิโส
ตีปีโซ
ติปิโส
ติปิโสนี่กุญแจ ผีชอบแจกกุญแจนะไอ้ ถ้าเราทำเหมือนกลัวหน่อยได้แบบว่า ฮะ ขอบคุณมากเฮียไม่ได้กูชื่ออะไรอ่ะ
เราต้องขึ้นข้างบนแล้วสินะ
อุ้ย
อ๋อเออใช่
อย่าบังกูสิพวกไก่เป็ด
เฮ้ยเฮ้ยอิติปิโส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 อิติ
ยิ้มยิ้ม อีโซอีตีปีโซอีตีปีโซอีตีปีโซอีตี
อุ้ยบิลลี่
ปิโส
ปีโซ
บิลลี่บิลลี่บิลลี่ บิลลี่ด้วยคำขอพรจากพระเจ้าฉันจะไม่ให้ความมืดมาครอบงำคุณฉันรู้สึกแปลกๆช่วยด้วย
เออ
นี่บิลลี่ตัวจริงนี่คือบิลลี่ตัวจริงนี่อะไรบิลลี่เฮ้ยบิลลี่กำลัง
เฮ้ยเฮ้ย
บิลลี่กลัว
กลัวอยู่บิลลี่กำลังกลัวอยู่
บิลลี่วอยู
ช่วยบิลลี่ช่วยบิลลี่เร็ว
อิติปิโสอิติปิโส
อิติปิโส
อิติปิโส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 อิติ
มึงไปปีมาทำไมล่ะฉันไม่ใช่บิลลี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยติมึงมึงสแปมเลยมึงเปิด macro เลยเปิด
อืม มึง spam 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 เดี๋ยวมันจะโมโหแล้วมันจะโมโหแล้วมึงมันไฟเปิดไฟมันเผาบ้านแล้วบิลลี่มึงตายนะมึงบิลลี่แล้ว
macro เปิด macro โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยหัวร้อนหัวร้อนนี่คือสภาพชั้นหลังเล่น
มึงมึง
Overwatch ได้กันอยากได้การฮิวด่วนๆมังกร
สมกับใคร
มังกร
มึงบิลลี่ยิ้มใส่ ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระสักที
เอสปีปีอิสระ
ในที่สุดฉันก็เป็นฟรีสักทีฉันก็ฟรีแล้ว
ฉันก็ฟรี
พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย
อุ้ยไปอยู่ข้างในไทยนะอุ้ย
โอ๊ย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 
มึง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 สวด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 
สวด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 
และกูเกลียดความที่หลอดเลือดมันไม่ balance มึงเห็นใช่ไหม
เออทะลุเลยอ่ะมึงสวดสวดมันสวดมันสวดมันบิลลี่บิลลี่บิลลี่มึงอย่า
สวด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  แล้วเรื่องอะไรเรื่องมันจะหมดวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ง
เออ หู
หรือจริงๆแล้วเขา
ว้ามันเริ่มโมโหอ่ะ
เอ้า
มันเริ่มแบบทำไมอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยออกไปแล้วกว่าบ๊ายบาย
เขาไปแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
คือคำถามคือเราโดดมาขนาดนี้สองชั้นไม่ตายเลยเหรอเราต้องหยุดสิ่งชั่วร้ายนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป
อีลิและอีบิลลี่ไปทำเหี้ยอะไรมาถึงเป็นขนาดนี้เนี่ย
เออ มันต้องไปเล่นของแน่เลยไปไหน
เออ
อุ้ย
ต่ออ่ะอีกล้องก็พามา
ลงทุนนี่ไงนี่
อ๋อนี่ไงสวด
มั่วซั่วเลย
ไงนี่ไงนี่ไง
สวดสวดนี่สวดนี่สวดนี่
อุ้ยสวดสวดสวดบ่อน้ำอุ้ยนี่ไง
เอ้ยเอ้ยศพเปิดแล้วศพเปิดแล้ว
นี่ไงกระดูกท้องเนี่ยกระดูกท้อง
เปิดลง ไหนไหนอย่าบังสิอุ้ยกระดูกโลมีกุญแจอีกแล้วชอบแจกจังเลยนะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
โอ้ยมาแล
อีก้ล้องจะตายแล้วว่ะ
วน่ากลัว มาเฮียนี่ก็ห้องลับเยอะจริง
เอออุ้ย อุ้ยรอยเท้าเต็มหมดเลยรอยลูกตา
อุ้ยอุ้ย ลงไป
ว้าย
ว้า
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ๆมืดอีมองไม่เห็นเอ้ามึงมืด
อุ้ยมึง เสียงอะไรอะเมื่อกี้เสียงใครเลยอะ
อิติปิโสอิติเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทีวีทีวีทีวี
อ๋อ
โอ้ยมึง turn around
อ๋อหมุนหมุนกำหมุนไอ้นี่ไงเพราะว่า
อุ้ย
มามาเอาไอ้เหี้ยล้มเลยมึง
อุ้ย
บิลลี่
บิลลี่
เพื่อน
บิลลี่
ดีเพื่อน
บิลลี่มานี่สิเอาบิลลี่มึงแหมต้องสวดปะเนี่ยต้องสวดปะเฮ้ยนี่ไงสวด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 
เออ นี่นี่นี่ตอนนี้ตอนนี้
โมนาลิซาหน้าเศร้าทำไม
ผัวตาย
กูไอ้เหี้ยหน้ากูกับผีกับมึงเนี่ยมิวอุ้ยศพ
ไม่งั้นอะถ้ามันเล่นทีเดียวจบแล้วมันมันถึงมีคำว่า win อยู่ข้างหน้าเกมล่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ยมันมีกุญแจนี่ด้วย
ไหน
นี่ไง นี่ไงหยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้ว
โอเคได้กุญแจอะไรมา
คุณเชื่อชื่ออะไร
กุญแจสีแดง
อุ้ยสวดมือก่อน
เย้ เย้ปลอดภัยหาย
เจอไหม
อุ้ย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 อะไรอะมึงแย่แล้วมึงมึงมันมึงเอาไปกูโดนจับ
แย่แล้ว
ได้ได้
วะมึงทำไมกูทำไมกูโดนจับแล้วทำไมเป็นกูทำไมเป็นกูล่ะ
อ้าว
แล้วทำไมเป็นกูอะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงแล้วทำไมกูโดนจับมึงช่วยกู
อ้าวมึง
อ้าว
ด้วย มึงสวดช่วยกูด้วยไปกูโดนอุ้ยมึงอุ้ยขอบคุณมากไอ้เหี้ยหูพังเลยสัสโอ้โห
เอ้ยเอ้ยมึงไม่ได้โดนจับคนเดียวมึงโดนจับกับเสียเฟย
เออกูมีเจี๊ยบไปไปกับกูเมื่อกี้อุ้ยแต่ตอนโดนจับแล้วมีเสื้อผ้าแป้งบอเซียที่สวยเนอะต้องซื้อว้าย
เออ
สวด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 
ใช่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 
รีจอยอะไรวะกูไม่รู้จักคำนี้กูต้องยืนคุยกับมึงไหมเอากูดันได้มึงกูดันมันได้
งั้นมึงก็ไปไกลๆเลยไอ้หน่อย
เหี้ย นี่ไง
ทำไม่ได้เพราะมึงกับพิธีมึงพังแล้ว อุ้ย
เหี้ยนะ
มึงมึง
โคตรบูลลี่เลย
ใครเป็นใครอะตอนเนี้ย
มึงกูเห็นแต่ชื่อข้างบนก็ไม่เห็นหน้าพวกมึงเลย
เออไอ้เหี้ยไปไหนต่อวะประตูเปิด แล้วนี่ไงไปไปไปที่สว่างสว่างหน่อย
A door open no no no
ใครไม่เปิดปิดไปทางไปสู่
แสงสว่าง
อะไรวะ
มีถ้วยมีถ้วยแบบอารมณ์แบบ
เออมีถ้วยมีถ้วยเท่ากับมีถ้วยกับชนะมีถ้วยช่างแม่งบิลลี่กูชนะแล้วโว้ยอ๋อ
เฮ้ย
เอายางมา
ไม่ใช่ถ้วยรางวัลไอ้เหี้ยถ้วยน้ำไอ้สัตว์ว้าวประตูสู่ทางออกอุ้ย
อิติ อุ๊ย
เฮ้ย
บิลลี่มึงอยู่ไหนออกมา
เปิดไฟเปิดไฟแม็กนิควินหุ่น
เฮ้ย
มึง
เพื่อน
มึงมึง
อุ๊ย
มึงช่วยกันช่วยนำเสียง
อิติปิโสอิติปิโส
อิติโซอิติปิโซอิติปิโซเอาผักผักผัก
เขาอยู่เขาอยู่นี่
มึงมัน
ผ่าน
แล้ว
มึง
มาได้ผ่านมาได้
มึงมันเริ่มแบบมันเริ่มขยับมาหาพวกกูละ
เออเขาอยู่นี่ เห็นนะ <laughs> กุญแจอะไรปะอุ้ยหนีกูหนียังไงล่ะเขาไปแล้วเห รอ
Is gone ตายห่าแล้วเหรอ
อีบิลลี่มึงนะถ้ากูตายกูจะตามมึงลงนรกแล้วมึงโดนกูบีบคออีกตายมึงตายซ้ำซ้อนแน่
อืม เออ อุ้ย
ถ้ามึงทำกูตายนะ
มึง
อุ้ยอุ้ยเอา
อุ้ย อุ้ยเอาทำไมอีกมึงอีกกล้องมันโดน
ไม่กระโดดดิเหี้ย
อีกกล้องมันโดนบิลลี่สิงอีกกล้องสวยรอบนี้อีกกล้องสวยว่ะมึงอีกกล้องหมุนคอได้แล้ว
อุ้ยเหี้ย หักคอ
มึงอีกกล้องตาย
ไม่นะ
อ้าวไอ้
เอามึง
อ๋อ
ก็
อีกกล้องตายมึงสวดอีกกล้องแล้วมันโดนสิงแล้ว
กูเป็นไก่เหี้ยมึงมาดิสัตว์แม่ง
มึง
นี่กล้องมึงตายมึงตายอีกกล้องมึงตายอีกกล้องมึงตาย
มึงบิลลี่บิลลี่ไม่ใช่กล้องบิลลี่
อีกกล้อง อ๋อ ผิดผิดตัวผิดตัวผิดตัว
กู กูกูกูมากับมึงไอ้เหี้ยเหี้ย
มึงตายมึง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตายยากจังวะ
ตายมึงตายมึงตาย
โอ้ ย
มึง
กู
เฮ้ยตาย
ตาย
รอดยัง
แล้ว
เย
กระจกแต่ก
กระจกแตกซื้อเสื้อกูด้วยเหี้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตีตีบุโสตีบุโสอีบิลลี่บิลลี่บิลลี่
จุดจบเกมอยู่ตรงนี้
บินสวยดิบินสวยบินสวย
บิลลี่บิลลี่
แล้ว
มึงดูในกระจกเพราะกูแบบ
เออก็ก็สวดไงทำไงต่อ <laughs> ก็สวด
ก็สวยเออ
อุ้ยใครยิงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยยิงป่ะ
เจียเฟยเจียเฟยยิงปะวะไอ้ยี่เจียเฟยยิงปะนะเราจะได้เจอกันอีกครั้งอุ้ย
อะไรวะ
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเชี่ย
เชี่ยหลวง
Resident Evil เหี้ย
หลวงพ่อมีปืนไอ้สัตว์เมื่อกี้มัน
เงยมึง มึง
มึง มา <laughs> กับฉันสิเราจะไปกำจัดปีศาจนั้นด้วยกัน
แต่ก่อนอื่นนะมึงมึงเติมไปให้เพื่อนกูก่อนได้ปะ
เงยเฮียจะตายเลยไอ้สัตว์
มึง
<laughs> อุ้ย อุ้ยสวดแล้วสวดแล้ว
ไปสวดต่อเออสวดสวดสวด
สวดสวดสวดเดี๋ยวนะอย่าบอกนั้นอย่าบอกว่านี่คือร่างสถิตของอีบิลลี่
อะไร <laughs> เราจะให้บิลลี่เข้ามาในตุ๊กตาหรืออะไรวะ
เว้ย ไม่รู้แต่นะอีบิลลี่มันเป็นผีตุ๊กตาจริงกูก็ไม่ดูไม่กลัวมันแล้วนะมึง
เออฉันอยากให้คุณปกป้องพื้นที่แห่งนี้ด้วยการที่จะทำให้ถ้วยน้ำสว่างเสมอ
เฮ้ยมีอะไรวะน่ะกุญแจเหรอ
เป็น เฮ้ยมีกุญแจเว้ย
กุญแจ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 ทองด้วยเหี้ย
บิลลี่
เฮ้ยห้องลับ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของโปรด
อุ้ยโอ้โหมึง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 
โอ้
ของโปรด
มึงมึงของกู
โอ้
ของ
ของกูของกู
โอ้
โปรด
ของกู
โอ้กูอะไรทุกคนนี่ว่า
<laughs> มาได้ทุกคนกูชอบความแบบว่าแบบความโลภอะ
เอา
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้คนเดียวเอามึงได้คนเดียวอ่ะ
อ้าว เฮ้ยมึงได้เหรอ
It's only has one bullet มีลูกกระสุนลูกเดียวเท่านั้น
เฮ้ย
มึงเลือกอะไรว่าจะยิงบิลลี่หรือจะยิงหลวงพ่อ น้ำกัน
<laughs> มึงมึงเราต้องไปเติมเปิด
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยบิลลี่บิลลี่
มาแล้วมาแล้ว อย่ากูอยากเป็นศูนย์กลาง
มีงานแต่งนี่งานแต่งอีหมิวกับอีบิลลี่
งานแต่งก็เฮียไอ้สัตว์
มึงมึงเนี่ย
บิลลี่มันเป็นของฉันเปิดเผยชื่อของแกมาซะไอ้ปีศาจฉันจะฆ่าแกกูจะฆ่ามึงก่อนนี่ไหนอ้าว
อ้าวสรุปหมด
เอา
อ้าวเฮียละเฮียละเฮียละทำไงดีวะ อ้าวเฮียละมึงกระสุนหมด
เพลงอย่างกับงานแต่งเลยกูขอยินตรงนี้แล้ว
<laughs> คุณจะรับบิลลี่เป็นมันเลยเป็นสามีไหม
มองกูทำไมอะบอก
อุ้ยเสียงเสียงโอเชิร์ช
เฮ้ยพลัง
อุ้ยอะไรอะไรอะวงเกมปริศนา
เอ้ยอยู่ชั้นสองปลอดภัยอยู่ชั้นสองปลอดภัยไม่ปลอดภัยนะยิงมาได้ด้วย
เออ
ไว้ไว้ไว้
ปลอดภัยปลอดภัยแต่ละมึงแดกแป๊ดกันเลยแต่ละคนนะกูเห็น
ทำไมมัน มันไม่อยู่ได้เลยอะมึงตาย
โอ้สวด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 
อ๋อต้องสวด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 
กูโดดกูโดดกูโดดกูตายกูตาย
กูตายรีไว สี่สิบเก้า Robux ไม่มีตังค์ไอ้ยี่
เชื่อไหมเหตุ
อ้าวจบแล้ว
อ้าวจบแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าวมึงไม่ได้แบบ spectator ดูได้เหรอ
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ดูไม่ได้
มึงดูศพพวกมึงดิ
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
กูมาแล้ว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 กูช่วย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 
มันมัน
กูได้ไก่สบายใจดีกว่า
อุ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันอีกแล้วพอแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
พอนะ
อีกล้องมึงตายในหน้าที่ อะไรอะไรอีกอะ ไม่จบอีกเหรอ
เติมอันนี้ต้องเติมเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ
ชำระน้ำชำระน้
เติมน้ำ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 ชำระน้ำล้างเลือดล้างเลือดล้างเลือดช่วยกูช่วยกูช่วยโอ้โหบอลเฮียขนาดนั้นล่ะ
ำอุ้ยมึง แล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ไว้เจ็บเจ็บเจ็บ
ตาย
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป กูกำลังไปสวด
ตาย อันสุดท้ายอยู่ข้างบนอันสุดท้ายอยู่ข้างบน
โอเคโอเคเสร็จแล้ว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  อ่า อีบิลลี่ อีบิลลี่กลายอะไรนะอีบิลลี่กลายเป็นอีบิลลี่กลายเป็นเฮียเดี๋ยวก่อนนะกูขอเวลา
แต่จอได้บ้านเห็นอ่ะ
เจเจเจมันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะ มันถึงเวลาแล้วฉันต้องจบเรื่องที่ฉันได้ก่อไว้ในสิ่งที่ฉันได้เริ่มไว้ โอ้เชิร์ตไอ้เหงาจังอีก้องก็ตายอีหมิวก็ตายในหน้าที่ทุกคนเลยก็เจอไอ้เหี้ยบอลเป็นล้านแล้วอะใครจะไม่ตายวะไอ้เหี้ย
เออเหี้ย
อีกทีเดียวมึงสแปมเลยสแปมเลย
เฮ้ยนิดเดียว กูจนแบบมือจะแตกเลยไอ้เหี้ยเอ้ย เย้วิญญาณหลุดแล้วอีบิลลี่ตายค่ะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยมึงมึงมึงอะไรอะไรอะกูกูเคยอยู่ห่างๆ
โอ้ย
ห่ออุ้ยมึงโง่ยห่อบอลเลยอะทำไงต่ออะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาบิลลี่ตาย
มันได้กูขำอีกองมึงดูอีกองตายแบบตายที่กับมากระเขนด้วยนะ มึงดูมันจะตายที่
มันตายในหน้าที่จริงๆด้วย ขอบคุณเอาบิลลี่เป็นวินผีไปแล้วขอบคุณ เอาเอาไปไปแล้ว
ไปแล้ว
หลับให้สบายนะบิลลี่บิลลี่กลายเป็นร่างทองไปแล้ว
ฟาเตอร์
อย่าร้องไห้เลยไฮโจกูยังไม่ร้องกูงงอยู่เนี่ย กูทำได้ดีมากเลยวันนี้
อุ้ย
อุ้ย
เฉดเริ่มดำแล้ว
อุ้ย สรุปแอคสี่ <laughs> บิลลี่เกิดใหม่จะมาฆ่ามึงอีกครั้งหนึ่งจบแล้วจริงๆปีศาจยังอยู่ข้างนอกนั่นอยู่ มันยังอ๋อปีศาจมันหลุดออกไปแต่ไม่ตายดีแต่วันนี้วันนี้วันนี้งานก็เสร็จแล้วนี่เป็นการเริ่มต้นไฮโจ
สรุปกูก็ยังงงว่ากูชื่อไฮโจใช่ไหม
ไฮโจ กูชื่อไฮโจเหรอก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป
จบแล้วจบแล้ว
map Faithless นะคะก็เป็นไงบ้างอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะพวกเราก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะก็วันนี้ก็มีกล้องขอบคุณกล้องหมิวแล้วก็เจียเฟยที่มาเล่นด้วยกันในวันนี้มากเลยนะคะ
อีเจี๊ยบเปิดนี่นะเล่นด้วยเหรอ
กูจะ เออมันมันมันมาช่วยกูเลยนะเว้ยเจียเฟยเนี่ยมัน <laughs> มันเดินแบบโชว์ไงสัตว์ อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงหนึ่งพัน
อ้าวไม่เล่นอะไรกันมา
ไลค์แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าได้ไหมเอา หนึ่งพัน ไลค์ไม่เอาเอา สามพัน ไลค์เลยดีกว่าแล้วก็ซื้อเสื้อด้วยไปละ